구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by korea ค่ะ วันนี้มีเรียนปลูกต้นไม้อีก เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ สถานการณ์โควิดยังไม่ดี ก็ต้องเรียนที่บ้านค่ะ พอวันนี้คุณครูจะพา ทำอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีการ ปลูกต้นตะบองเพชรหรือพีโมรันนะคะ ภาษาเกาหลีเรียกว่าพีโมรันค่ะ ก็มีสองสีด้วยกันนะคะ มีสี ชมพูแล้วก็สีแดงค่ะ เราจะปลูกในกระถางเดียวกันนะคะ ปลูกเรียงกัน หรือเราจะถ้ามีต้นเล็กๆแล้วก็จะปลูกแซมก็ได้นะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆค่ะ ก็ใช้ดินปลูกเรา ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ต้นพิโมรันใส่ลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ลงไปแล้วก็เอาดินที่ติดมาในรากออกให้หมดก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วค่อยนำ ลงไปในในกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ กระถางนี้ก็สามารถปลูกได้หลายต้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจัดระเบียบให้ถูกนะคะ อันนี้ สามารถที่จะปลูกแซมได้ทั้งสี่ทิศด้วยกันค่ะ แต่ว่าครูให้ปลูกแค่สองต้นเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเรามีเราก็สามารถปลูกเสริมได้ เวลา รดน้ำก็ไม่ต้องรดบ่อยนะคะ เดือนละครั้งค่ะ จากการที่เรามาเรียนการปลูกพืชก็ทำให้เราเรียนรู้ ถึงลักษณะต้นพืชของแต่ละชนิดว่าต้องการน้ำมากน้อยขนาดไหนนะคะ เพราะว่าพืชบางตระกูลก็ไม่ต้องการน้ำเลย อย่างเช่นต้นตะบองเพชร ต้นพิโมรันนะคะ ส่วนต้นอื่นก็ มีความต้องการน้ำแตกต่างกันออกไปนะคะ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ เยอะก็ได้นะคะ แต่ว่าก็คงต้องใส่เพราะว่าเขา อาจจะต้องการปุ๋ยบ้างนะคะ เพราะว่าเขามีดอกด้วย เราจะต้อง ทำการเรียนรู้อีกต่อไปอีกเยอะค่ะ ในการปลูกพืช สำหรับดอกของเขาก็มีหนามนะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนมีเด็กก็ให้เก็บไว้สูงๆนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายในการ เด็ดยอดเด็ดดอกของต้นพิมรันนะคะ เพราะว่า มือจับไม่ได้เลยค่ะ มีหนามเล็กๆก็ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ สำหรับดอกของเขาแม่จินฮีก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ เพิ่งเคยปลูกเป็นครั้งแรกค่ะ มีทั้งหมดหกแสกด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นตุ่มๆที่เป็นสีขาวๆนั่นคือเป็นหนามนะคะ เป็นหนาม ดูแล้วก็สวยงามดีค่ะ แต่ว่าไม่กล้าจับนะคะ มีหนามแหลมคมมาก ในการปลูกต้นตะบองเพชรหรือพิโมรันนี่เหมาะสำหรับคนที่ถ้าปลูกพืชไม่เป็นก็สามารถปลูกได้นะคะ คือไม่ต้องการดูแลรักษาอะไรมากมายค่ะ ปลูกทิ้งไว้เดือนหนึ่งรดน้ำครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วเราก็โรยหินขาวลงไปเป็นการยึดต้นพืชไม่ให้ล้มง่าย แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ได้ปลูกพืชทนแล้งนะคะ อันนั้นอันนี้ก็คือภาษาเกาหลีเรียกว่าพิโมรันนะคะ ภาษาไทยเรียกว่าตะบองเพชรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เป็นพืชที่ทนแล้งค่ะ สามารถที่จะปลูกประดับห้องประดับโต๊ะอาหาร หรือว่าห้องรับแขกสวยงามมากนะคะ แต่ว่าเขามีดอกในดอกเขาจะมีหนามนะคะก็ระมัดระวังถ้าบ้านไหนมีเด็กก็จะให้เก็บไว้ในที่สูงนะคะ เพราะว่าอันตรายมากนะคะ ความสวยงามมีความสวยงามอยู่ในตัวแต่ว่าแอบแฝงด้วยพิษ <laughs> เขาเรียกว่าพิษ เพราะว่ามันมีหนามค่ะ ก็มีความสวยงามอีกไปอีกแบบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนจากก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ กำลัง